สวัสดีเช้าวันฝนตกอีกแล้วค่ะ ฝนตกกันไหมคะ ฝนตกทุกวันเลยที่กรุงเทพ แมวก็จะ เหงาเหงา กันหน่อยค่ะ ฝนตกอากาศเย็นๆ ก็ยังจะนอนนิ่งๆอยู่นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ฝนตกกันเยอะไหมที่บ้าน น้องแมวก็หลับสบายค่ะบางตัว ยังไม่ตื่น นอนหลับกัน ฝนตกเย็นๆนะคะ ตื่นแล้วก็มาแต่งตัวกันหน่อยค่ะ ธรรมชาติของแมวนะคะ ชอบแต่งตัวเลียขนตัวเองให้สะอาดค่ะ มีความสุขในแบบของเขานะคะ สัตว์เลี้ยงก็ให้ความสุขกับคนเลี้ยงนะคะ เขาก็มีความสุข เราก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ ดูเขา แต่งตัวทำนู่นทำนี่ของเขานะคะ ก็มีความสุขดีค่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ อยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะคะ